สว่านไร้สายแบบงาน DIY ฉบับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 263 บาทเท่านั้นเอง แต่ราคาแบบนี้นะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจากรีวิวต่างๆที่ให้มาแน่นมากนะคะทุกคน แล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้เขามาในราคาเท่านี้ก็จริง แต่มอเตอร์เขาเป็นทองแดงจ้า ความเร็วนะคะสูงสุดถึง 2,800 รอบต่อนาที ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะคะ แรงบิด 150 นิวตันต่อเมตร ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เป็นงานสว่านแบบ DIY นะ งานบ้านๆ ใช้เจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้ เจาะหินเจาะอะไรใดๆนะคะ ที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสมากจนเกินไป มีระบบกระแทกให้เบาๆนะคะ ก็สามารถจะของแข็งพวกปูนอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับความเร็วรอบเป็นความเร็วรอบสูงหรือรอบต่ำได้ รอบต่ำก็เอาไว้สำหรับหมุนสกรูน็อตถอดสกรูน็อตอะไรออกแบบนี้นะคะ ก็ใช้ความเร็วรอบต่ำหรือว่าต้องการจะเจาะปูนเจาะไม้นะคะ เจาะพลาสติกก็ใช้ความเร็วรอบที่มันสูงขึ้นได้ค่ะ ตัวนี้นะคะความแรงของเขาไม่น้อยหน้าสว่านตัวราคาแพงๆเลยทีเดียว ความเร็วความแรงของเขาเนี่ย 2,800 รอบต่อนาที มอเตอร์ก็เป็นทองแดงอีกต่างหากแต่มาในราคาดีต่อใจมากเลยค่ะ ใครกำลังที่มองหาอุปกรณ์ DIY นะคะ เจาะปูนเจาะผนังเล็กๆน้อยๆ เจาะไม้เล็กๆน้อยๆในบ้านเนาะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้กันภายในบ้าน DIY นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ น้ำหนักดีแล้วก็ราคาดีอีกต่างหากทุกคน สายช่างนะคะ แบบช่างพ่อบ้าน DIY นะ ได้ไปตัวนี้ประทับใจกันทุกคนเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นงานช่างเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะสำหรับเจาะตรงนู้นตรงนี้เพียงแค่ไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงนะ เป็นงานที่ใช้งานแบบ DIY นะ มอเตอร์เป็นทองแดงนะคะ ใช้งานได้ยาวนานค่ะ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ก็สามารถเก็บกำลังไฟได้ดีเช่นกันค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะมาในรอบถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะ แรงบิดเร็วสูงสุด มีระบบกระแทกให้ด้วยนะคะ แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเขามีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะกรณีที่ว่าเราไปเจาะตรงไหนที่มันเป็นมุมอับหรืออะไรใดๆอย่างนี้ใช่ไหมพอเรากดปุ่มสว่านเข้าไปปุ๊บนะ ไฟเขาจะทำงานตรงบริเวณที่เราเจาะได้พอดี อันนี้ก็เป็น option เสริมที่แบบว่าบางแบรนด์ก็ไม่ได้มีให้นะทุกคน คุณพ่อบ้านนะคะ หรือจริงๆเป็นคุณแม่บ้านก็บางคนก็เอาไปซื้อใช้นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสว่านแบบตัวใหญ่ๆที่ต้องน้ำหนักเยอะๆต้องใช้แรงเยอะๆคือผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ติดบ้านเล็กๆน้อยๆถอดน็อตถอดสกรูเจาะอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยสำหรับงาน DIY บ้านๆนะคะ ราคา 260 กว่าบาทเท่านั้นเองทุกคน แล้วมีบางคนกดได้ในราคาถูกด้วยถูกกว่านี้อีก กดได้แบบแค่หลักสิบก็มีแล้วมันแล้วแต่ user แล้วแต่ว่าใครจะได้คูปองแบบไหนมานะคะอ่ะสายคุณพ่อบ้านแม่บ้านแบบ DIY มีของบางอย่างที่มันควรต้องมีเอาไว้ใช้อุปกรณ์ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆในบ้านเนี่ยสว่านเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ถ้ามีไว้ก็ดีเนาะไม่ว่าเราจะเจาะอะไรเล็กๆน้อยๆที่บ้านเราเจาะปูนเจาะผนังเจาะไม้เจาะพลาสติกเนาะหรือว่าใส่น็อตถอดสกรูอันนี้คือตัวนี้คือทำได้หมดเลยจ้ะ ราคาดีงามมอเตอร์เป็นระบบทองแดงนะคะ มอเตอร์เป็นทองแดงนะ แรงบิดมาที่ 150 นิวตันต่อเมตร ถือว่าแรงบิดใช้ได้เลยนะคะ ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาที ความแรงก็มาให้แบบเบอร์นี้เลยนะคะทุกคน เรียกว่าแรงไม่แพ้สว่านตัวดีๆเลยนะจ๊ะ
พ่อบ้านสายช่างแม่บ้านสายช่างคู่ควรมีเก็บไว้ที่บ้านค่ะ รับรองได้ใช้งานแน่นอน นิดๆหน่อยๆ เจาะตรงนู้นนิดจิ้มตรงนี้หน่อยถอดน็อตถอดสกรูหมุนน็อตหมุนสกรูหมุนเกลียวใดๆ ก็คือทำงานได้หมดนะคะ รอบความเร็วสูงมีให้ รอบความเร็วต่ำมีให้ปรับได้2ระดับนะคะ ตัวนี้แรงบิดเยอะทีเดียวนะคะ ความเร็ว 2,800 รอบต่อนาทีที่สูงสุดเนาะ 150 นิวตันต่อเมตร ก็คือแรงดีใช้ได้เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วราคาดีต่อใจมากๆ คู่ควรกับการมีไว้ในที่บ้านเป็นมือ DIY ซ่อมแซมประจำบ้านสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านยุค DIY จ้ะ